สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง พบกับตะวันพันล้านอีกแล้วนะครับ วันนี้ เป็นวันหยุดของตะวันพันล้านก็เลย พาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาเดินเที่ยวบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ลาดกระบังบ้านเราครับ อยู่ แถวทับยาว มาเดินเที่ยวทางรถไฟกัน มาดูวิถีชาวบ้านบรรยากาศรอบๆทางรถไฟนะครับ ก็จะเป็นยังไงบ้าง วิวจะสวยไหม อ่ะ ไปดูบรรยากาศกันครับ ครับผม บรรยากาศข้างทางรถไฟก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มี ต้นกล้วย มี ชาวบ้านก็จะปลูก อ่ากระพงกะเพรา มะระ นะครับ ตามวิถีชาวบ้านที่พอจะปลูกได้ ปลูกมากก็ไม่ได้ เดี๋ยวเขาว่าอีก เอาพอได้อยู่ได้กินนะครับ บรรยากาศตอนเย็นครับ ทางรถไฟหลวงแพ่งลาดกระบัง กล้วยน้ำว้า เห็นไหมครับ <laughs> ไม่ได้ใบหวยนะครับ <laughs> วันนี้ก็จะเป็นวันหยุด ตะวันจะหยุดทุกวันเสาร์นะครับ อาชีพของตะวันก็ ทำมาค้าขายนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดก็เลยพา มาดูบรรยากาศข้างทางรถไฟ ข้างบ้านตะวันเองเลยเหรอครับ เจ้าของเขาหวงมาเนาะ กล้วยครับ กล้วย กล้วย เอาเลยไหม เจ้าของไม่อยู่ ตะวันพูดเล่นนะครับ ของใครใครก็รักนะครับ มันไม่ได้ขึ้นเองตามธรรมชาติ ต้องมีคนมาปลูกนะครับ สวยงามมากกล้วย เยอะแยะเลยครับ การตามากเลย ขี้เหล็กครับ สวยมากเลยขี้เหล็ก ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย แต่ตะวันทำไม่เป็นครับ เอาไปกว่าจะได้กินต้มกว่าจะ กว่าจะจืดอีก สวยงามมากครับ นี่ก็จะเป็นบ่อฟิชชิ่งนะครับ ฟิชชิ่ง อยู่หมู่บ้านพิสารหนึ่งนะครับ บ่อฟิชชิ่งนะครับ อยู่ข้างทางรถไฟ อยู่หมู่บ้านพิสารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ เลียบมอเตอร์เวย์ เก็บผักบุ้งไปผัดดีกว่าไหมเนาะ ผัดผักบุ้งไฟแดง กับ น้ำเก๊กฮวยคงจะเข้ากันดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ธรรมชาติที่ยังเหลืออยู่นะครับ อีกไม่กี่ปีไปข้างหน้านี่ไม่รู้จะมีธรรมชาติให้เห็นไหม แต่นี้ หมู่บ้านโรงงานสร้างกันเต็มไปหมดแล้ว ดอกสโหนกำลังขึ้นครับ ดอกสโหน ผัดกับน้ำมันหอย สุดยอด น่าจะมีเบ็ดมาด้วยเนาะ ตกปลา เข้าท่าดีเว้ย หอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่ ยางเยอะเลยครับ ยางเยอะเลย มะม่วงบ้านตะวันครับ กินมะม่วงนำกันบ่พี่น้อง ม่วงบ้านตะวันบ่แพงดอก อะ เก็บมะม่วง เก็บมะม่วง มะม่วงสามฤดูครับ <laughs> เก็บมะม่วงกินเปรี้ยวก่อน
อ่า
<laughs>
ดีมาก เยอะแยะ
โอ้ อืม เก็บเอาแต่หน่วยใหญ่ก่อนพี่น้อง เอาแต่พอได้กินนี่ละ กินส้มบ่ต้องเอาหลายดอก อยู่ไหนเนาะ อืม
ตอนกลางวันมันอยู่ตรงนี้
นะ
ตอนกลางวันมันอยู่ตรงนี้เย็นมาก
ครับ
อืม
<laughs>
ไม่ร้อนเลย
อืม ครับ <chuckles> คนสวย คนสวย
ขอบคุณค่ะ
คนสวย เพื่อนบ้านครับ เพื่อนบ้านอีสานด้วยกันครับ
<chuckles>
พาหลานมาเดินเที่ยวตอนเย็นๆครับครับผม
พอดีมาซอยนี้พอดีก็เลยได้ส่งเลย
ไปพี่น้องกินหมกม่วงนำกันนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง หมกม่วงครับ เด้อมากินหมกม่วงกับตะวันเด้อ อืม แซ่บครับ มันเป็นบักม่วง ตามฤดู ถ้าเรากินช่วงนี้มันจะบ่ บ่ส้มบ่เปรี้ยวปานใด แต่ว่าถ้า <coughs> โอ๊ย ติดคออีกแล้ว เดี๋ยวขอกินน้ำเก๊กฮวยก่อนนะครับ หวานหอมชื่นใจ ถ้าเรากินช่วงนี้มันจะบ่ค่อยเปรี้ยวปานใด ถ้าใหญ่กว่านี้มากินบ่ได้ดอก ต้องท่ามันสุกอย่างเดียว ต้ม อืม ครับครับ ขออนุญาตนะครับ <coughs> ปลาแซลมอนครับ ปลาแดกแซลมอน อืม <chuckles> อืม อืม เข้าท่าเว้ย เข้าท่าเป็นเรือ <coughs> อืม มามากินน้ำกัน แต่วันกินไม่ได้หลายหรอก ของสมว่าสู่มันไหน อืม ปลาแซลมอนครับ ปลาแซลมอนมันใหญ่ ปลาแซลมอน ครับ นี่ก็เป็นมื้อหยุด ก็วันที่หยุดวันเสาร์ครับ วันเสาร์ก็ถึงนะ อัดคลิป สู่พี่สู่น้องเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ เป็นกำลังใจให้ ตะวันพันล้านนี่ด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ตะวันพันล้านก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้นะครับเด้อ เดี๋ยวจะไปย่าง ชิ้น หมู สู่ภรรยากับลูกกันครับสวัสดีครับ รูปหล่อยิ้มหน่อย
เด็กนักเรียน
สู้ตายดิ
สู้ตายลูกสู้ตายสองนิ้วเร็ว
ชูสองนิ้วเนี่ย โจสองนิ้วกันแล้ว
ทุกวันนี้เนาะไม่ต้องทรงนักเรียนแล้ว
เออ
ไว้รองทรงก็ได้
ได้หมด